สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัสแบบนี้เป็นประจำกับถอดรหัสดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และมาเข้าเรื่องกับคนเกิดปีนักษัตรปีชวดกันค่ะ
มาเข้าเรื่องกับลักษณะของคนเกิดปีชวด จะเป็นคนปรับตัวเก่ง มีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบดี มักชอบคิดค้นหาอะไรใหม่ๆ และไม่ค่อยอยู่นิ่ง ชอบหาอะไรทำอยู่บ่อยๆ และเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าคบหาค่ะ และคำทำนายในปี หกสิบสี่ ของคนเกิดปีชวด การงานจะมีงานเข้ามามาก ขยายงานต่างๆเพิ่มขึ้น อาจต้องรับผิดชอบงานเพิ่มขึ้น ควรอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าโอ้อวด หรือใช้อำนาจตัวเองจนเกินไปนะคะ ควรอดทนซื่อสัตย์ รอบคอบกับการทำงาน ผู้ใหญ่จะได้ช่วยเหลือสนับสนุนดีค่ะ การเงินในปี หกสี่ การเงินหมุนเวียนคล่องดี รับซ้ายจ่ายขวา แต่จ่ายออกเร็วมาก และมักเป็นสายเปย์หน้าใหญ่แบบเสียหน้าไม่ได้ หมดไปกับงานสังคมต่างๆ ควรวางแผนจัดระบบการใช้จ่ายไว้หน่อยนะคะ อย่าใช้จ่ายเกินตัว อาจต้องใช้เครดิตล่วงหน้า ทำให้เกิดหนี้สินได้นะคะ ต่อในเรื่องความรักในปี หกสี่ อาจจะค่อนข้างมีปัญหากันมาก อาจไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งทะเลาะกันบ่อยมากขึ้น ส่วนมากเป็นเรื่องเดิมๆที่สะสมมานาน หรือปัญหาจากมือที่สาม อย่างไรควรคุยกันช่วยกันให้ผ่านปัญหาต่างๆไปด้วยดีด้วยกันนะคะ อาจมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคู่เกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนคนโสดอาจพบคนถูกใจ ควรใช้เวลาในการคบหา อย่ารีบร้อนนะคะ ต่อสุขภาพในปี หกสี่ ควรตรวจสุขภาพภายในบริเวณช่วงท้อง กระเพาะ ระบบไต เป็นต้น เสริมมงคลด้วย ร่วมทำบุญอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ เช่น เครื่องช่วยหายใจ หรือเครื่องดูดเสมหะ เป็นต้นนะคะ
ถอดรหัสดวงประจำปีจบแล้วนะคะ ถ้างั้นช่วยส่งกำลังใจกันเยอะๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามธัญด้วยนะคะ แล้วมาพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ปลอรักษาสุขภาพกาดอย่าตกนะคะ